ครับเมื่อมีการร้องเรียนการทุจริตไปแล้วนะครับแล้วก็ทราบว่าทางปปชก็มีกฎหมายที่เกี่ยวกับการคุ้มครองพยานด้วยทีนี้ใครล่ะครับสามารถที่จะขอความคุ้มครองช่วยเหลือตรงนี้ได้บ้างครับ
ครับ บุคคลที่สามารถเข้าข่ายขอความช่วยเหลือได้ก็ได้แก่ผู้กล่าวหา ผู้กล่าวหาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เสียหายก็ได้เป็นผู้ที่พบเห็นนะครับข้อมูลข้อเท็จจริงสำคัญเกี่ยวกับเรื่องประเด็นเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำความผิดในเรื่องทุจริตเนี่ยก็เข้ามาได้
ครับ
สองผู้เสียหายนะครับ อ่า ผู้ที่มีการร้องทุกข์กล่าวโทษผู้ที่ให้ถ้อยคำอะไรต่างๆเนี่ยก็คือบุคคลที่ขอความคุ้มครองหรือบุคคลที่ชี้ช่องเบาะแสได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
อันนี้รวมรวมถึงว่า ถ้าเป็นบุคคลที่เข้ามาที่ช่องเบาะแสนี้นะความคุ้มครองเนี่ยมันจะขยายผลไปถึง ผู้สมรสบุพการีผู้สืบนามหรือบุคคลที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับบุคคลดังกล่าวข้างต้นด้วยนะครับสามารถที่จะร้องขอความ
อืม ครับ
คุ้มครองได้ด้วยถ้าหากมีการกระทำที่เกี่ยวข้องสืบเนื่องจากการที่มีการมาร้องเรียนกล่าวหาครับ
ครับก็เท่ากับว่าผู้กล่าวหาผู้เสียหายหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องในทางคดีหรือพยานทั้งหลายเนี่ยจะสามารถที่จะขอความคุ้มครอง กับตัวเขาได้นะครับแล้วเวลาจะไปขอการคุ้มครองตรงนี้เนี่ยจะสามารถยื่นได้ที่ไหนแล้วก็ต้องทำยังไงครับท่านฮะ
ครับเรื่องความคุ้มครองเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องสิทธิส่วนตัวของบุคคลที่ชี้ช่องเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญคือต้องเป็นความสมัครใจของท่านก่อนดังนั้นท่านจึงต้องมายื่นคำร้องนะครับเราก็ยื่นแบบฟอร์มที่สำนักงานปปชทั้งในส่วนกลางนะครับที่เอ่อตำบลท่าทรายเอ่อถนนนนทบุรีอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะครับตามที่ที่
ครับ
ครับ
ไม่ที่อยู่แล้วก็ที่ภาคต่างๆรวมทั้งที่สำนักงานปปชประจำจังหวัดนะครับ หรือไปยื่นคำร้องต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้เช่นสำนักงานคุ้มครองสิทธิในพื้นที่หรือหน่วยงานในหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมที่เกี่ยวข้องนะครับเขาก็จะส่งคำร้องมาที่ปปชนะครับทุกที่นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าท่านสะดวกตรงไหน พอยื่นคำร้องเสร็จนะครับ เอ่อถ้าเป็นกรณีเร่งด่วนนะครับไม่สามารถยื่นคำร้องได้ทันเนี่ยนะครับอาจจะโทรศัพท์ประสานหรือมีอีเมลเข้ามานะครับหรือจะมอบหมายให้บุคคลใดมายื่นแทนก็ได้นะครับเราก็จะพิจารณานะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
กรณีถ้าเร่งด่วนเนี่ย ผู้ร้องไม่สามารถมายื่นด้วยตนเองได้เนี่ยนะครับเราก็จะสามารถดำเนินการคุ้มครองได้ด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องมายื่นเอ่อ เอ่อถ้าถ้าเห็นว่ามันจะเสียเวลานะครับหรือไม่สะดวกนะครับ
ครับ
ครับใช้เวลาในการพิจารณานานไหมครับท่านครับ
โดยปกตินะครับพอมายื่นคำร้องเนี่ยมันจะมีมาตรการนะครับมาตรการจำเป็นจริงเนี่ยนะครับเราก็จะมีหน่วยงานที่สามารถลงไปดำเนินการก่อน
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเรามองแล้วว่าเป็นเรื่องที่สำคัญหรือมีประเด็นต่างๆเนี่ยก็จะมีการไปตรวจสอบข้อมูลก่อนว่านะครับมีความจำเป็นในการที่ต้องคุ้มครองและการคุ้มครองเนี่ยจะให้ความความคุ้มครองอย่างไรจากเบาไปหาหนักนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการนำเสนอคณะกรรมการปปชเพื่อมีมติเห็นชอบซึ่งในเรื่องนี้นะครับจะเป็นกรณีเร่งด่วนเพราะฉะนั้นคณะกรรมการปปชเวลาเปิดประชุมปุ๊บก็จะนำเรื่องพวกนี้มีการ รีบนำเสนอคณะกรรมการเพื่อมีมติอย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าในการให้ความคุ้มครองเนี่ยไม่ชักช้าแน่นอนครับผม